สวัสดีจ้าพี่น้องมาเก็บสตอเบอรี่จ้ะป่าเดิมจ้ะ เต็มแต่ว่ายังไม่ค่อยสุกจ้ะต้องหาเอา <laughs> เหมือนมือคนเลยเนี่ย เนาะ อืมโอ้ ไม่สุกฉันก็เก็บเอาเนี่ย <laughs> เพราะว่า มันก็มีแต่สีนี่อยากมาแล้วขี้ขานไปป่าฝั่งทางนู้นฝั่งนู้นมันที่เก็บวันนั้นมันเอิม มันมันมัน ไงล่ะมันเหลือน้อยแล้วอะเนาะ ต้องหานานอะเนาะ เก็บเองกิโลละ สี่ยูโรแปดสิบจ้ะ ยังไม่สุกก็เอา เขาเขาน่ะ ให้เราเก็บเองเพราะว่าจะได้ ไม่ต้องจ้างแรงงานมาช่วยเก็บจ้ะเพราะว่า ถ้าเขาจ้างคนมาน่ะ ถ้าเขาจ้างคนมาเก็บมันต้องมาจากต่างประเทศเนาะมาจากเพื่อนบ้านจากอย่างโปแลนด์ อะไรประเทศเออ เรียกประเทศอะไรเรา <laughs> ประเทศอะไรที่ยากจนน่ะ ที่นี่เขาก็ต้องเสียหลายอย่างอะเนาะ เขาก็เลยให้เราเก็บเองยังไงเขาจะได้ถูกกว่าจ้ะ แล้วก็ เอิม เขาให้เราเก็บเนี่ย ให้เก็บได้กิโลหนึ่งขึ้นไปจ้ะ ต้องเก็บ คนหนึ่งต้องได้กิโลหนึ่งขึ้นไปเนาะ เล็กหน่อยก็เขาฟรีจ้ะไม่เป็นไร เราก็กินได้จ้ะโอ้โหดูตรงนี้ดูนี่ <laughs> ดู ดูโอ้ เราก็กินได้แต่ว่า ใครจะไปกินได้มากเนาะอย่างฉันไม่กินอาหารเช้ามาอย่างฉันไม่กินเลยจ้ะ <laughs> กลัวเจ็บท้อง
เก็บอะไรได้นิดเดียวเอง
ก็ดูจ้ะมันมีซุปกันไหนนั่นน่ะ ก็เอาดิบครึ่งหนึ่งอ่ะช่วย
โอ้ดูชวนเนี่ย
โอ้ยไหน
เต็มหมดแล้ว
ของออยอีกพันหนึ่งเอาแสดงว่ามาม่ามาอีกทางหนึ่งยังไง มามาผิดทางที่เก่าที่เดิมมันเลยนะ
ถึงนู่นอย่างเยอะเดินนิดเดียวได้หมดเลย
เอาช่วยเก็บนี่ไง นู่นได้ปลาเก่าเนาะคนยังมีอยู่เนาะ คนมาหลายแล้วเนาะดู เว้ย
มาเก็บเร็วๆกลับบ้าน
มามามองไปก็เหมือนกับว่ามันซุกตรงไหนก็ซุกกันเลยก็ขยับมาขยับมา
ไม่ซุกซุกหมดเลย
หืมซุกครึ่งเดียวลองเปิดดูเถอะ นี่ ลูกได้เต็มแล้วด้วย จามด้วย นี่ ถ้าใครอยากมาก็ ก็ หาใน Google นะเนาะว่าสตรอเบอรี่เก็บเองอะอยู่แถวไหนใกล้บ้านเนาะ ที่เก่าที่เดิมจ้ะ มาเก็บที่เดิมเขาปิดถนนมาตั้งไกลไกล <laughs> ต้อง มาอีกทางหนึ่งเนาะ ไม่ซุกก็เอาเลย ซุกครึ่งเดียวน่ะน่ะเห็นไหมนี่ครึ่งเดียว จริงๆคิดว่าจะได้มาแค่ครั้งเดียวเนาะมันไม่มีให้เก็บเพราะคนมันเยอะเกินป่าจะแตก <laughs> แต่ว่ามันมี มันมีอีกป่าหนึ่งให้เก็บเนาะสองอันสองป่าติดกันเนาะ
อันนี้แบบ พันอีกพันหนึ่งไม่สวยเลย
อืม พันในตูดไม่ตุก อืม โอ้ย ไปไหมล่ะลูกกลับไปไหมกลับไปเก็บทั้ง อืมอืม
ไปเฒ่าคนหนึ่ง
มันเปียกน้ำ
พูดกับป๊าป๊าบอกว่าแถวแรก ดีที่สุดเพราะว่าแดดไปมากที่สุด
เออเออใช่
แล้วก็มาเก็บหน้าเขา ขนาเขาเลย
แย่งป๊าป๊ารัดโอลิเวอร์นี่
เออ
ไป
ป๊าป๊าเดินไปก่อนเขาเดินต่อ ก็เดินตามลัดอีกแหละ
ตรงนี้อีกพันหนึ่ง ตรงนี้ดีแล้ว แต่ว่ารอยเขาเก็บไปแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว <laughs> โอลิไม่มีแล้วลูก คนเก็บไปแล้วลูก คือการคือกัน รอยเขาเก็บไปแล้ว
ที่นี่ยังไม่มีใครมาจริงๆเลยแม่
นะเก็บนะ
เต็มหมดเลย
นะ คนเดินข้ามไปได้ยังไงวะ <laughs> ของมาม่ายังไม่สุกดีเลยโอลิ
เอาเอาเออควักแม่ให้หน่อย
ไปไปแล้ว ป๊าป๊ารอเอาให้เต็มก่อนนี่เทิร์นมาเนาะ จะได้มาอีกไหมโอลิคนเต็มป่าแล้วเนาะไปบ๊ายบาย